คิดว่าหลายๆคนคงรู้สึกแบบเดียวกันคือช่วงเนี้ย มันมีแต่ข่าวแบบนี้ออกมาเรื่อยๆจริงๆมันก็คือความจริงนั่นแหละแต่ว่าความจริงมันเพิ่งมันเพิ่งออกมามันเพิ่งมีคนพูดแล้วพอเราฟังแล้วเสพข่าวอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรามีความรู้สึกว่า เราสิ้นศรัทธา เราหมดศรัทธาหมดศรัทธาในอะไรหมดศรัทธาในตัวบุคคล หมดศรัทธาในสิ่งที่ในคนที่เรานับถือกราบไหว้เอ้ยเมื่อก่อนเราทำเราทำงานมาได้เท่าไหร่อ่ะเราจะแบ่งเงินส่วนหนึ่งทำบุญทำบุญที่เราคิดก็คือเอ้ยทำบุญกับวัดนี่แหละทำบุญกับวัดทำบุญกับพระที่เราเชื่อถือได้ โดยเฉพาะที่เนี่ย วัดพระบาทน้ำพุเนี่ยเราทำบ่อยมากเราโอนทำบุญมีกี่โครงการเราทำหมดแล้วพอวันนี้ข่าวออกมาช่วงแรกเราก็ยังรู้สึกว่าเราไม่อยากแตะไม่อยากยุ่งเพราะยังก็คงมีศรัทธาอยู่แต่พอมีเรื่องมีราวออกมาเรื่อยๆเป็นเรื่องเงินเรื่องทองพอเข้าใจเพราะว่า ที่ไหนมีเป็นเรื่องเงินทองที่นั่นก็มีการทะเลาะวิวาท มีการแบบหักล้างกันอย่างนี้เป็นปกติแต่พอมีเรื่องผู้หญิงออกมาโอ้โหแล้วมันแบบมันรับไม่ได้อะมันมันรับไม่ได้มากๆคือ เราเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กนะเรารู้ว่าสิ่งที่เราจะต้องนับถือก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อ่ะพระพุทธเราไม่ติดแหละที่หนึ่งในใจอยู่แล้วพระธรรมคำสอนเนี่ยเป็นสิ่งที่สอนเราเรียนรู้มาตลอดพระสงฆ์เนี่ยเป็นสิ่งที่เราถูกถูกเหมือนแบบถูกบอก ถูกสอนว่าให้เราเราต้องเคารพกราบไหว้ แต่สิ่งที่พระสงฆ์ทำทุกวันนี้ถามว่าไม่ใช่ทุกคนไม่ใช่ทุกองค์ไม่ใช่ทุกรูปเพราะว่าพระสงฆ์ดีๆยังมีให้กราบไหว้อีกเยอะแต่เราพูดถึงพระสงฆ์ที่ตอนนี้ที่ออกข่าวมาเรื่อยๆและเชื่อแน่ว่าจะมีมาเรื่อยๆด้วยในช่วงเนี้ย คือทำไมถึงไม่ละกิเลสทำไมถึงทำให้เรา เราคือ รู้สึกแบบ เหมือนจะมันจะลดลงเรื่อยๆอ่ะเหมือนมันจะสิ้นศรัทธาลงเรื่อยๆอ่ะเพราะว่า คือเรื่องของกิเลสเนี่ยท่านสอนเราตลอด เป็นคนสอนเรานะอย่างนั้นอย่างนี้แต่เรื่องครั้งเนี้ยที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่แค่เรื่องกิเลสแต่มันคือเรื่องการโกหก
อืมคือท่านปิดบังข้อมูลเยอะมากพอนะวันเนี้ย
อืม
ความรู้สึกพี่แคนดี้เหมือนใจสลายไหมคะเหมือนฟ้าผ่าไหม
โอ้โหคือตอนแรกตอนแรกแบบ ไม่รู้สึกเฉยๆเอาเรื่องเงินทองโอเคเข้าใจได้ เข้าใจได้ทุกคนเวลามีเรื่องเงินทองก็จะ เงินก็สร้างโจรสร้างมิจฉาชีพเป็นเป็นปกติอยู่แล้ว แต่พอมีเรื่องโกหก หลอกลวง คือเฮ้ยจนถึงวันที่ท่านถูกจับกุมเนี่ยเราก็รู้สึกรู้แน่แล้วว่า ผิดแน่ๆแล้วคือมีหลักฐานชัดเจนแน่ๆแล้วมัน โหมันรู้สึกแย่
ใจสลายไหมเหมือนคนอกหักไหม
ก็ จริงๆมันไม่ไม่ถึงขั้นนั้นแต่เพราะว่ามันถูก มันถูกทำให้เจ็บมาตลอดต่อเนื่องอยู่แล้วหลายเรื่องหลายเคสอยู่แล้วนะ แต่พอถึงเคสนี้ก็คือมันก็แค่รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าท่านก็ เป็นบุคคลที่ได้รับการยกย่องมาโดยตลอด นั่นหมายความว่าท่านกระบวนการท่านทำสำเร็จนะ ท่านหลอกทุกคนได้หมดเลย เห็นว่าแบบเออก็มี คำยกย่องในบทเรียนของนักเรียนด้วย คิดดูสิว่าท่านทำสำเร็จขนาดไหนอะ
ค่ะ
แล้วแล้วแล้วไม่ได้หลอกแค่เราไหมหลอกคือ วงกว้างมากๆ แล้วแบบเนี้ย เราจะเชื่อใจใครได้อีก
ค่ะ
อะไรเงี้ยอืม
วันที่ท่านถูกจับสึก ความรู้สึกพี่แคนดี้เป็นไงบ้างคือพระที่เรานับถือคอยช่วยเหลือถูกจับสึกซะแล้ว
ค่ะ ก็รู้สึกว่า ถ้าพูดถึงแค่ในตัวองค์ท่านแล้วกันนะก็คือเราก็รู้สึกว่าเป็น มันเป็นจริงๆแล้วใช่ไหมคือมันไม่ใช่แค่การถูกแฉแล้วก็ถูกแบบว่ากล่าวอ้างใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกเสียใจ เสียดายย้อนหลัง <laughs> บริจาคไปเยอะอยู่ <laughs> ก็เสียดายย้อนหลังแต่ว่า คือพยายามหลอกตัวเองด้วยการที่ว่าเออเงินเราทำบุญเนาะอยากทำบุญเอ่อท่านจะเอาไปทำอะไรก็เรื่องของท่านแต่มันเป็นมันไม่ได้มันมันอดคิดไม่ได้ว่าเฮ้ยเงินที่เราทำบุญไปท่านโอน ไปให้สีกาหรอหรืออะไรยังไงหรออะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าต่อไปการทำบุญของเรามันคงจะระวังมากขึ้นค่ะ ก็ถามว่าเรื่องนี้มันทำให้เราสิ้น สิ้นการอยากเป็นคนดีหรือว่าการอยากทำบุญไหมไม่นะเราก็ยังรู้สึกว่าการให้การช่วยเหลือสังคมการช่วยเหลือคนเท่าที่เราทำได้มันก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะทำอยู่ต่อไปต่อเนื่องแต่เราคงเลือกค่ะเพราะว่าเราก็ยังมีหลายๆที่หลายๆบุคคลที่เขาทำจริงแล้วเขาเขาเอ่อทำเพื่อสังคมจริงๆอยู่ก็ อย่ากลัวการทำความดีให้ทำความดีต่อไป อย่ากลัวที่จะนับถือพระพุทธศาสนาหรือนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ยังให้คงนับถือต่อไปแต่ให้เลือกนะคะให้มีสติมากขึ้นให้ดูมากขึ้นแต่ดูจากอะไรอะ
นั่นไง
แล้วเราจะดูจากอะไรอะคือ <laughs> พอพูดมาถึงตรงนี้มันพูดง่ายแต่พอถึงจริงๆมันคง
เพราะพระที่มีชื่อเสียงอยู่มานานปฏิบัติมานานสุดท้ายก็ยังมี
เออ ช่วงที่ผ่านมาเนาะ ช่วงที่ผ่านมาคือโอ้โห ทั้งนั้นเลยอะคือแบบพระดังทั้งนั้นวัดดังทั้งนั้นเลยอะ
ค่ะ
เออเราจะ เราจะทำบุญกับอะไรก็คงต้องคิดมากขึ้นค่ะแต่ว่าถามว่าทำบุญน้อยลงไหม ก็ทำบุญกับวัดน้อยลง
ยอมรับเลยว่ารู้สึกเสียดายเหมือนกันเงินที่พระที่บริจาคมาที่ผ่านมาเพราะ
อืม โอ้เสียดายย้อนหลังอะ
ตั้งตั้งใจเนาะตั้งใจให้ท่านเอาไปช่วยเหลือสังคม
ใช่ค่ะเสียดายย้อนหลังมากๆนะคะเพราะว่าบางครั้งบางทีเนี่ยเราขายของกว่าจะได้กำไรแต่ละบาท แล้วก็อ่ะคิดและเออรอบนี้เราจะทำบุญให้ที่นี่รอบนี้ทำบุญให้ที่นี่พอมานั่งคิดดูหู เราพูดปากเปียกปากแฉะขายของอะกว่าจะได้ถึงเวลาปุ๊บเราโอนไปเพื่อหวังให้ท่านไปทำบุญต่อช่วยเราหน่อยเป็นสะพานบุญหน่อย แล้วดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็เลยรู้สึกแบบ เออแต่เราไม่รู้จะเอาคืนจากที่ไหนอะเออเอาคืนจากที่นี่เพื่อไปช่วยที่นี่ได้ก็ดีแต่มันคงทำไม่ได้ละ อืมก็เสียดายย้อนหลังมาก
แต่อย่างเคสนี้มันมีเรื่องของพระกับหมอดูเข้ามาเกี่ยวข้องกันแบบจับมือกันเลยในการสร้าง
ๆอืม ค่ะ เขาเรียกกระบวนการอะเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่ใช่หมอหมอหมอบีขออนุญาตเรียกนะคะเพราะว่าเป็นข่าวออกมาแล้วเนาะถ้าไม่ใช่หมอบีก็อาจจะเป็นท่านอื่นก็ได้เพราะว่าท่านคงคิดอยู่แล้วว่าการทำธุรกิจธุรกิจหนึ่งเนี่ย การจะทำ พี อาร์ มันต้องมีพรีเซนเตอร์ อืมก็เลยก็เลยกลายเป็นทำร่วมกัน ตกใจเหมือนกันตอนที่ตอนที่รู้ว่าเป็นหมอบีนะคะตกใจเหมือนกันเพราะว่าภาพลักษณ์หรืออะไรใดๆก็รู้
เคยดูดวงใช่ไหมเคยดูกับเขา
รู้ไม่เคยดูดวงค่ะไม่เคยดูดวงไม่เคยเจอเลยแต่ว่าก็เคยติดตามแล้วก็รู้สึกทึ่งเหมือนกันที่แบบเออเก่งรู้สามารถอะไรเพราะว่าเราเองก็เป็นคนหนึ่งที่มีความเชื่อแต่บังเอิญส่วนตัวเราเนี่ยเป็นคนที่ เลิกงมงายมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยด้วยเหตุการณ์ส่วนตัวด้วยด้วยเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเราเองนะคะศรัทธาเราเคยศรัทธา คนศรัทธาสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วปรากฏว่าเราไปเห็นการกระทำในในความเป็นมนุษย์ของเขาแล้วเรารู้สึกสิ้นศรัทธาเราเกิดมาก่อนที่จะเกิดเรื่องราวตรงนี้แล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าศรัทธาเดียวที่เกิดขึ้นตอนนี้คือศรัทธาในตัวเอง กับสิ่งที่เดียวสิ่งที่ยังกราบไหว้อยู่ก็คือคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็ถามว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ยังคงนับถือครบเหมือนเดิมแต่ว่าเราก็ หูตาสว่างมากขึ้น คือเราเป็นเราเรารับรู้มาก่อนเราเจอมาก่อนที่จะเกิดเรื่องครั้งนี้ค่ะเราก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นไปได้ตราบใดที่ถ้าเกิดยังคงมีความเป็นมนุษย์อยู่ เลือดยังไหลเวียนอยู่นะลมหายใจยังมีอยู่เรียกว่าเป็นมนุษย์ทั้งสิ้นนะคะ ถ้าเกิดเป็นยังเป็นมนุษย์อยู่กิเลสเข้ามาปุ๊บแบบบางคนก็ ยังยังตัดกิเลสไม่ได้ก็เป็นเป็นธรรมดาก็ยังโอเคยังรับได้ยังยังเข้าใจได้ไม่ใช่รับได้หรอกยังเข้าใจได้อยู่ก็ไม่ได้ถึงกับช็อกหนักนะคะแต่ว่าเสียใจมากกว่า อืม
จากตอนแรกพี่แคนดี้บอกว่าฉันเลิกมูละแต่พอมาเจอเหตุการณ์นี้ทั้งหมดศรัทธาทั้งเลิกมูเลยใช่ไหม
เลิกมูเลิกมูเนี่ยคำว่ามูของแคนดี้หมายความว่ามูที่ต้องเอาเงินไปแลกเพื่อหวังผลแต่ทำบุญยังทำเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
ทำบุญจิตศรัทธายังแบบจิตใจบริสุทธิ์คิดดีพูดดีทำดีคือการทำบุญและมูที่ง่ายที่สุดสำหรับเราก็ยังคงเหลือไว้แต่การงมงายการเชื่อบุคคล หรือว่าการไป เอาใจปักฝักใฝ่กับสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วเอาเงินไปทำพิธีกรรมพิธีการเพื่อแลกความสำเร็จพวกนี้เลิกหมดเลย เลิกหมดเลยค่ะเลิกแล้วแล้วก็ สิ้นศรัทธาในตัวบุคคลเนาะที่พูดถึงนะคะไม่ได้หมายถึงทั้งหมด
ต่อไปนี้ถ้าใครมาบอกว่าไปบริจาคล้านนึงเดี๋ยวจะได้กลับคืนมาเยอะนี้พอ
พันหนึ่งยังไม่ให้เลย
ไม่มี
พิธีกรมพิธีการคือน้อยมากคือคือทำบุญด้วยจิตศรัทธาเช่นเรารู้สึกว่าโอเคเราอยากทำบุญช่วยเหลือตรงนี้ช่วยเหลือสัตว์ช่วยเหลืออะไรเงี้ยทำทำอย่างนั้น
จนต้องบอกว่า ตั้งแต่ต้นปีมาจะไม่เคยเห็นพี่ตั้งแต่ปีเนี้ยไม่เห็นพี่แคนดี้ตั้งโต๊ะพิธีบวงสรวงนี่คือความตั้งใจ
ไม่นะ ไม่ทำพิธีการใช่ เลิกแล้ว <laughs> เมื่อก่อนเจอกันบ่อยมาก เจอกันทำบุญบ่อยมาก เพราะว่าเราเข้าใจ คือต่างคนต่างเข้าใจความเชื่อแต่ละคนมันต่างกัน เราเข้าเราพอดีเราเพิ่งเข้ามาสู่มุมนั้นแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราต้องทำเพราะว่าเราถูกฝังหัวพูดทุกวันต้องทำนะ ต้องทำเพื่อที่จะได้แลกได้อะไรกลับมา ระหว่างทางเราก็มีความรู้สึกว่าเราก็ทำจริงจังมาก หาเงินมาได้เท่าไหร่ก็ไม่ทำ มันก็ได้กลับมาเท่าเดิมนั่นแหละ เสียเวลาด้วย อันนี้ในมุมเราเนาะ แทนที่เราเอาเงินเวลาเอาเงินเนี่ยไปลงทุนทำธุรกิจให้งอกเงย เอาเวลาไปทำธุรกิจ ปรากฏว่าเราเอาเอามัวแต่เอาเวลาไปทำตรงนี้เนี่ย ถามว่ามันสบายใจนะ แต่ว่าเงินมันไม่ได้เพิ่มมากขึ้น ลดน้อยลงด้วยซ้ำเพราะว่าเราไม่มีเวลาโฟกัสเรื่องการทำงาน เราแบ่งเวลาไม่เป็นแหละ ตัวเราเองแหละ ทั้งนั้นก็ตัวเราทั้งนั้นแหละค่ะ ก็เลยเลิก เลิกพิธีกรรมพิธีการใดๆออกไป
ย้อนกลับไปที่วัดพระบาทน้ำพุหลายคนก็เป็นห่วงคนที่ป่วยคนป่วยต่างๆพี่แคนดี้มีความกังวลหรือเป็นห่วงอะไรยังไงบ้างไหมเพราะว่าตอนนี้คือเหมือนเสาหลัก
ค่ะ ค่ะเสาหลักล้มไปนะคะผู้ป่วยก็ก็รู้สึกว่า ไม่มีที่พึ่ง นะคะจริงๆเราควรให้ทางกระทรวงหรือว่าทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแลจะดีกว่าเรื่องตรงนี้เป็นเรื่องสวัสดิการสังคมอะนะคะเรื่องของชีวิตเลยนะ
คืออยากฝากเลย
ก็อยากจะฝากเหมือนกันนะคะเพราะว่าทำไมเราจะต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพระมาโดยตลอดทำไมจะต้องเป็นเรื่องของการบริจาคมาโดยตลอดนะคะทำไมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือภาครัฐเนี่ยอันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขามีงบไหมตั้งงบไหมตรงนี้แต่มันหมายถึงชีวิตของคนนะก็อยากให้เข้ามาดูแลนะคะตรงนี้จริงๆจังๆเพราะว่าการที่เรามีช่องว่างแล้ว แล้วรัฐเนี่ยได้เคยเข้ามาดูจริงๆไหมว่าการรักษาของท่านเป็นอย่างไรเพราะว่าเท่าที่เราฟังข่าวมาตกใจที่สุดก็คือเรื่องที่บอกว่า
เก็บ
ทางไอ้เรื่องที่ไม่ให้ใช้ยาเขาเรียกอะไรนะยา
ต้านใช่ไหม
ละต้านภูมิอะไรอย่างเงี้ยจริงไหมเราก็ไม่รู้แต่เราฟังข่าวมาถ้าจริงเนี่ยอุ้ย มัน มันก็แย่นะกับชีวิตเขาก็มีค่ามากกว่าแค่เอาชีวิตเขามาหาเงินบริจาคเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้น่าจะเป็นหน้าที่ของผู้ของผู้หลักผู้ใหญ่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วอะ เออก็ทำให้มันเป็นรูปธรรมเป็นจริงเป็นจังดีกว่าอืมก็อย่าให้เป็นเรื่องของวัดเลย ค่ะ
พี่แคนดี้ฝากถึงคนที่แบบจะทำบุญหรือแม้กระทั่งตัวเองตอนนี้จะทำบุญต่อไปมันจะต้องยังไง
บอกตัวเองบอกตัวเองบอกตัวเองกระตุ้นหน่อยนะจ๊ะสติค่ะสติต้องสติเท่านั้นเลยจะทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่แค่เรื่องของการทำบุญทำทานหรือการให้ใครการช่วยเหลือใครต้องมีสติ เรื่องของการไว้ใจดีที่สุดคือไว้ใจตัวเองศรัทธาดีที่สุดคือศรัทธาตัวเองนะคะแล้วก็ เชื่อมั่นได้ดีที่สุดก็คือเชื่อมั่นตัวเองอันนี้เจอมากับตัวแล้วนะคะเราไปไว้ใจคนอื่นไปศรัทธาคนอื่นไปเชื่อมั่นคนอื่นสุดท้ายพังนะคะชีวิตบอกเลยทุกวันนี้เชื่อตัวเองค่ะและสิ่งเดียวตอนนี้ที่กราบไหว้สูงสุดก็คือคุณพ่อคุณแม่เราทำบุญกับคนในบ้านดีแล้วหรือยังเราทำบุญกับครอบครัวเราดีแล้วหรือยังถึงจะเอาเงินไปทำบุญกับคนอื่นอันนี้เราก็มาหันกลับมามองสุดท้ายเราก็เลยรู้สึกว่าทำบุญกับคนในบ้านกับครอบครัวเราให้เขามีอยู่ดีกินดีก่อนแล้วก็เราก็ไปช่วยเหลือคนอื่นแต่ถามว่า เรื่องที่เกิดขึ้นทำให้เราทำดีน้อยลงไหมพูดตรงๆค่ะไม่เลยค่ะ แคนดี้ก็ยังเป็นแคนดี้เหมือนเดิมยังเป็นคนที่ ทำความดีเหมือนเดิมนะคะ ก็ ทำความดีแล้วก็ยุ่งกับทุกเรื่องเหมือนเดิม แล้วเจอกันทุกข่าวเหมือนเดิมนะคะ ก็ยังเป็นคนเดิมคนนี้แหละนะแต่ว่าก็หวังว่าคงจะไม่ได้เจอข่าวแบบนี้ให้ช็อกแล้วช็อกอีก ให้ให้รู้สึกสิ้นศรัทธาลงเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็คือ รักตัวเอง เชื่อใจตัวเอง มั่นใจตัวเอง แล้วก็ดูแลครอบครัวให้ดีดีที่สุดเออ
อีกหนึ่งอันคือหลายคนบอกว่าตอนนี้คือท่านมาบอกว่านักร้องลูกทุ่งเข้ามาเอี่ยวรับงงรับเงินยืนยันนะว่าตัวเองไม่มีแน่นอนไม่เคยหวั่นเลย
ยังไม่เคยเหยียบวัดนั่นเลย <laughs> ไม่มีนะคะ แล้วก็ ก็คือไม่ยุ่งแล้วก็ไม่เคยรับอะไรอย่างนี้แน่นอนอืมอาจจะแบบมีไปทำบุญเออมีไปร้องเพลงให้วัดบ้างไปช่วยเหลือวัดบ้างตามก็แล้วแต่ว่าที่ไหนให้มาว่างก็ไปแต่ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเงินแน่นอน